เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 5 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาต่อกันเลยกับข้อ 83 สำหรับข้อ 83 นะคะ โจทย์ให้มาว่า จากการผสมพันธุ์พืชชนิดหนึ่งที่มีดอกสีต่างๆกันเนี่ยได้ผลดังนี้นะคะ โดยคู่ผสมที่1เนี่ยผสมระหว่างดอกสีน้ำเงินด้วยกัน อัตราส่วนของลูกนะคะ จะได้เป็นสีดอกน้ำเงิน ต่อสีขาวเนี่ยเป็น3ต่อ1ส่วนคู่ผสมที่2นะคะ ผสมระหว่างดอกสีฟ้ากับดอกสีขาว ลูกที่ออกมาเนี่ยก็ได้อัตราส่วนเป็นดอกสีฟ้าต่อดอกสีขาวเป็น1ต่อ1คู่ผสมที่3นะคะ บอกว่า ผสมระหว่างสีม่วงกับสีขาว ได้ลูกเนี่ยที่มีอัตราส่วนสีน้ำเงินต่อสีฟ้าเป็น1ต่อ1ส่วนคู่ผสมที่4นะคะ เป็นระหว่างสีน้ำเงินกับสีฟ้า จะได้ลูกเนี่ยที่มีอัตราส่วนสีม่วงต่อสีฟ้าเป็น1ต่อ1นั่นเองค่ะ แล้วโจทย์นะคะก็ถามว่า ลักษณะสีของดอกนะคะ ควบคุมโดยยีนที่มีจำนวนอัลลีลทั้งหมดเท่าใดค่ะ ถ้านำต้นสีม่วงกับสีม่วงผสมกันเนี่ย จะได้ลูกมีดอกสีใดในอัตราส่วนเท่ากับเท่าใด บาง choice นะคะบอกว่ามี2อัลลีลแล้วก็บาง choice ก็บอกว่ามี3อัลลีลเนอะส่วน ในรุ่นลูกนะคะ ก็จะมีดอกสีต่างกันเลย มีทั้งสีม่วงสีขาวสีน้ำเงินสีฟ้าครบเลย แล้วก็อัตราส่วนก็จะแตกต่างกันไปด้วย ทีนี้ เราย้อนกลับไปดูตารางของ คู่ผสมทั้ง4คู่นี้นะ สำหรับ ดูที่สีของดอกพ่อกับแม่เนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด4สีเลย น้ำเงินฟ้าขาวแล้วก็ม่วง แต่ในโจทย์เนี่ยมันมีบอกว่า ยีนที่ควบคุมสีของดอกเนี่ยมันมี2อัลลีลกับ3อัลลีลใช่ไหม ถ้าสมมุติว่ามันเป็น2อัลลีลเนี่ย ก็สมมุติว่าให้แทนด้วย A ใหญ่กับ A เล็กใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจีโนไทป์เนี่ยมันก็จะมีอยู่3แบบ ก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ A เล็ก A เล็ก เพราะฉะนั้นมันก็จะแสดงสีได้ทั้งหมด3สีนั่นเอง แต่ว่าในโจทย์เนี้ย แค่ดอกของพ่อกับแม่เขาก็มี4สีแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น มันก็เลย น่าจะต้องมีมากกว่า2อัลลีลถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็น3อัลลีลมากกว่า สีของดอกน่าจะควบคุมด้วย3อัลลีล ตัวอย่างก็ สมมุติว่าให้3อัลลีลเนี่ยเป็น IA IB แล้วก็ I สมมุติว่าให้ ถ้าเป็นจีโนไทป์ IA IA นะคะ สมมุติว่าเป็นดอกสีน้ำเงิน ถ้าเป็น IA I เล็กเนี่ย ก็จะเป็นดอกสีน้ำเงินอยู่ อ่ะ เพิ่มเติมนิดนึง คือสมมุติว่าเรากำหนดอันนี้ก่อนดีกว่ากำหนดว่าให้ IA นะคะ แทนลักษณะของสีน้ำเงิน ส่วน IB แทนลักษณะของ สีฟ้า แล้วก็ I เล็กนะคะ แทนลักษณะของสีขาวเนาะ ถ้ามันเป็น จีโนไทป์ IA IA หรือว่า IA I เล็กเนี่ย มันก็จะต้องแสดงลักษณะของดอกสีน้ำเงินออกมาให้เราเห็น แต่ถ้าเป็น IB IB หรือว่า IB I เล็กเนี่ย มันก็จะแสดงลักษณะสีฟ้าใช่ไหมคะ ส่วนถ้าเป็น I เล็ก I เล็กเนี่ย ก็จะแสดงลักษณะสีม่วง อ่ะ แล้วมันก็จะมีจีโนไทป์ได้อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือ ขออภัยค่ะ อ่ะ ถ้าเป็น IA I เล็กเป็นสีขาวเนอะ แต่ถ้าเป็น IA IB เนี่ย อันนี้จะแสดงลักษณะสีม่วงค่ะ อ่ะ ก็เริ่มมีความเป็นไปได้ใช่ไหมที่มันจะแสดงออกถึงลักษณะของ สีดอกทั้ง4สี อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาตรวจสอบกันนะคะว่าสมมติฐานที่เราตั้งไว้แบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่า โดย เราจะมาตรวจสอบว่า ถ้านำสีดอกของพ่อแม่ตามคู่ผสมแต่ละคู่เนี่ยมาผสมกันแล้ว อัตราส่วนของลูกนะคะ จะได้อัตราส่วนตามนี้หรือเปล่าเนาะ มาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยนะคะ ผสมระหว่างสีน้ำเงินกับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะมีจีโนไทป์ได้2แบบใช่ไหม คือเป็น IAIA กับ IAI เล็ก เพราะฉะนั้นสมมุติว่า ต้นพ่อก็มีจีโนไทป์ได้2แบบใช่ไหม ส่วนต้นที่เป็นแม่ก็มีจีโนไทป์ได้2แบบเช่นเดียวกัน ทีนี้ เราลองมาดูจับคู่กันแต่ละคู่ อันดับแรกเลยเราสมมุติว่าให้ทั้งคู่เนี่ยมีจีโนไทป์เป็น IAIA เหมือนกัน พอผสมกันแล้วนะคะ เราก็จะได้ว่าไม่ว่าจะจับคู่ยังไงเนาะ ลูกเนี่ยก็จะมีจีโนไทป์เป็น IAIA ทั้งหมดเลย อ่ะ เอาตัวแรกจับคู่กับตัวแรกก็ได้เป็น IAIA ตัวแรกกับตัวหลัง ก็ได้เป็น IAIA ตัวหลังกับตัวแรก ก็เป็น IAIA และตัวหลังกับตัวหลัง ก็เป็น IAIA เช่นเดียวกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กรณีนี้เนี่ย เราจะได้ว่าลูกเนี่ย มีสีน้ำเงินหมดเลย แต่ว่า อันเนี้ยเขากำหนดว่าพอผสมกันแล้วเนี่ยจะได้ลูกอัตราส่วนสีน้ำเงินต่อสีขาวเป็น3ต่อ1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจีโนไทป์ของรุ่นพ่อกับแม่แบบเนี้ย จึงไม่น่าใช่ มันไม่น่าจะเป็น IA IA เหมือนกันทั้งคู่กรณีนี้เราก็ตัดทิ้งไปค่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะยังถูกอยู่เพราะว่า พ่อกับแม่เนี่ยต้นพ่อกับต้นแม่มันอาจจะมีจีโนไทป์แบบอื่นได้ เราก็ลองจับคู่คู่ต่อไปค่ะเอา IA IA ผสมกับ IA I เล็ก พอผสมกันนะคะ เอาตัวแรกจับคู่กับตัวแรกก็จะได้เป็น IA IA ตัวแรกจับคู่กับตัวหลังนะคะ ก็จะเป็น IA I เล็ก ตัวหลังจับคู่กับตัวแรก ก็เป็น IA IA แล้วก็ตัวหลังจับคู่กับตัวหลังค่ะ ก็เป็น IA I เล็ก คือจีโนไทป์เนี่ยมันมี2แบบก็จริงคือเป็น IA IA กับ IA I เล็กใช่ไหมแต่ทั้ง IA IA และ IA I เล็กนะคะมาแสดงลักษณะของสีน้ำเงินเหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าพ่อกับแม่เนี่ยมีจีโนไทป์เป็น IA IA กับ IA I เล็กลูกที่ออกมาก็จะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมด แต่ว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าลูกที่ได้นะคะจะมีอัตราส่วนสีน้ำเงินต่อสีขาวเป็น3ต่อ1กรณีนี้มันก็เลยผิดนั่นเอง แต่ว่าอย่าเพิ่งหมดหวังเพราะว่าเรายังมีกรณีสุดท้ายค่ะ กรณีสุดท้ายก็เป็นการจับคู่ระหว่าง IA I เล็กกับ IA I เล็กเนอะ ผลที่ได้ออกมานะคะ เราลองเอาตัวแรกจับคู่กับตัวแรกก็จะได้เป็น IA IA เอาตัวแรกจับคู่กับตัวหลังนะคะ ก็เป็น IA I เล็ก เอาตัวหลังจับคู่กับตัวแรก ก็เป็น IA I เล็ก และตัวหลังจับคู่กับตัวหลังค่ะจะได้เป็น I เล็ก I เล็ก สำหรับจีโนไทป์ IA IA แล้วก็ IA I เล็กนะคะจะแสดงลักษณะสีน้ำเงินใช่ไหม น้ำเงินเนี่ยมี3ส่วน IA ขออภัยค่ะส่วน I เล็ก I เล็กเนี่ยจะแสดงลักษณะสีขาวซึ่งก็มี1ต้นนั่นเองเพราะฉะนั้น ถ้าพ่อกับแม่นะคะที่มีดอกสีน้ำเงินเนี่ยแต่ว่ามีจีโนไทป์เป็น IA I เล็กเหมือนกันทั้งคู่ก็จะได้ว่าลูกที่ออกมาเนี่ยจะมีดอกสีน้ำเงินต่อดอกสีขาวเนี่ยเป็นอัตราส่วน3ต่อ1นั่นเอง ซึ่งก็ตรงกับที่โจทย์เขาบอกมาเนอะเพราะฉะนั้น สำหรับคู่ผสมที่1เนี่ยก็ถูกต้องนะคะสมมติฐานของเรา ใช้ได้กับคู่ผสมที่1ต่อมาเราลองมาตรวจสอบคู่ผสมที่2กันก็คือเป็นการผสมระหว่างดอกสีฟ้ากับดอกสีขาวเนอะ มาดูคู่ที่2กันเลยค่ะ สำหรับดอกสีฟ้านะคะก็จะมีจีโนไทป์ได้2แบบ IB IB กับ IB I เล็กแต่ถ้าเป็นดอกสีขาวเนี่ยจะได้แบบเดียวก็คือ I เล็ก I เล็กนะคะ เราก็มาจับคู่กันเหมือนเดิม สมมุติว่า ดอกสีฟ้าเนี่ยมันมีจีโนไทป์เป็น IB IB ก่อน จับคู่กันนะคะ เอาตัวแรกจับกับตัวแรก ก็จะได้เป็น IB I เล็กตัวแรกจับกับตัวหลัง ก็ได้เป็น IB I เล็ก ตัวหลังจับกับตัวแรก IB I เล็กเหมือนกันแล้วก็ตัวหลังกับตัวหลังนะคะก็ได้เป็น IB I เล็กเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าลูกที่ได้เนี่ยมีจีโนไทป์เป็น IB I เล็กทั้งหมดเลยซึ่งก็แสดงเป็นลักษณะสีฟ้าทั้ง4ต้นเลยนะคะ แต่ว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า ลูกที่ได้เป็นสีฟ้าต่อสีขาวเป็น1ต่อ1เนอะ ซึ่ง กรณีนี้มันได้สีฟ้าทั้งหมดมันก็เลยยังไม่ถูกต้องเราก็ตัดทิ้งไป แต่เราก็ยังมีโอกาสที่สมมติฐานของเราจะถูกเพราะว่าเรายังเหลืออีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ ดอกสีฟ้าเนี่ยมันเป็นจีโนไทป์ IB I เล็กนะคะเราก็ลองมาจับคู่กันเอาตัวแรกจับกับตัวแรก จะได้เป็น IB I เล็ก ตัวแรกจับกับตัวหลัง ได้เป็น IB I เล็ก ตัวหลังจับกับตัวแรก เป็น I เล็ก I เล็กแล้วก็ตัวหลังจับกับตัวหลังนะคะก็ได้เป็น I เล็ก I เล็ก สำหรับกรณีนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่ารุ่นลูกเนี่ยจะมีจีโนไทป์ได้2แบบ แบบแรกนะคะเป็น IB I เล็กซึ่งก็จะแสดงลักษณะสีฟ้า เป็น2ต้นเนอะสีฟ้า2ต้นส่วน I เล็ก I เล็กค่ะจะแสดงลักษณะสีขาวก็เป็น2ต้นอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า กรณีนี้นะคะ ลูกที่ได้เนี่ยจะมีอัตราส่วนสีฟ้าต่อสีขาวเป็น1ต่อ1นั่นเองตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็เป็น1ต่อ1ซึ่งมันก็ตรงกับที่โจทย์เขากำหนดมาเพราะฉะนั้นสมมติฐานของเรานะคะก็จะใช้ได้กับ คู่ผสมที่2ต่อมามาตรวจสอบคู่ผสมที่3กันค่ะก็คือสีม่วงกับสีขาวนะสีม่วงจะแทนด้วย IAIB ใช่ไหมส่วนสีขาวแทนด้วย I เล็ก I เล็ก มาดูกันเลยกับคู่ที่3ค่ะ ก็คือสีม่วงกับสีขาวเนี่ยมันมีจีโนไทป์ได้แบบเดียวใช่ไหมเราก็ คิดเป็นกรณีเดียวกันเลย เอาตัวแรกจับคู่กับตัวแรกนะคะจะได้เป็น IA I เล็กตัวแรกจับคู่กับตัวหลังก็ได้เป็น IA I เล็ก ตัวหลังจับคู่กับตัวแรก เป็น IB I เล็กตัวหลังจับคู่กับตัวหลังค่ะ ก็ได้เป็น IB I เล็กเหมือนกัน จะได้ว่ากรณีนี้นะคะจะมี จีโนไทป์ได้2แบบแบบแรกเนี่ยก็คือ IA I เล็กซึ่งแทนด้วยลักษณะสีน้ำเงินนั่นเอง สีน้ำเงิน2ต้นนะคะ แล้วก็ จีโนไทป์อีกแบบหนึ่งเนี่ยเป็น IB I เล็กซึ่งจะแสดงลักษณะสีฟ้าค่ะ ก็ได้2ต้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะคะจะได้อัตราส่วนเนี่ยรุ่นลูกเป็นสีน้ำเงินต่อสีฟ้าเป็น1ต่อ1ก็ตรงตามที่โจทย์เขาบอก เพราะฉะนั้นสมมติฐานเราก็ใช้ได้กับคู่ผสมที่3เช่นเดียวกัน ต่อมามาดูคู่ผสมสุดท้ายค่ะคู่ผสมที่4คู่ผสมที่4เนี่ยก็คือ สีน้ำเงินกับสีฟ้าใช่ไหมสีน้ำเงินและสีฟ้าก็มีจีโนไทป์ได้2แบบด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาลองดูกรณีแรกกรณีที่มีจีโนไทป์เป็น IAIA กับ IBIB พอจับคู่กันนะ ตัวแรกกับตัวแรกนะคะก็จะได้จีโนไทป์เป็น IAIB ตัวแรกกับตัวหลัง ก็เป็น IAIB ตัวหลังกับตัวแรก IAIB และตัวหลังกับตัวหลังก็ยังคงเป็น IAIB ค่ะ กรณีนี้นะคะเราจะได้ว่ารุ่นลูกเนี่ยมีจีโนไทป์แบบเดียวก็คือ IAIB ซึ่งจะแสดงลักษณะสีม่วง ทั้งหมดเลย แต่ว่า โจทย์นะคะเขาบอกว่าเป็นสีม่วงต่อสีฟ้าเป็น1ต่อ1เนอะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยจึงยังไม่ใช่ เราก็ต้องไปตรวจสอบกรณีถัดไปค่ะ กรณีถัดไปก็ เป็น สมมุติว่าเป็น IAIA กับ IB I เล็กค่ะ เอาตัวแรกจับคู่กับตัวแรกนะคะก็จะได้เป็น IAIB ตัวแรกกับตัวหลัง ก็ได้เป็น IAI เล็ก ตัวหลังกับตัวแรก ก็เป็น IA IB แล้วก็ตัวหลังกับตัวหลังค่ะ ก็เป็น IA I เล็ก กรณีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันได้ รุ่นลูกนะคะมีจีโนไทป์2แบบ แบบแรกเนี่ยก็เป็น IAIB ก็คือลักษณะสีม่วงนั่นเองมี2ต้น ส่วนอีกแบบนึงนะคะเป็น IAI เล็กก็จะแสดงลักษณะสีน้ำเงิน ที่มี2ต้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นกรณีนี้เราก็จะได้ว่ารุ่นลูกเนี่ย มีอัตราส่วนสีม่วงต่อสีน้ำเงินนะคะเป็น1ต่อ1แต่เขาบอกว่า เป็นสีม่วงต่อสีฟ้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้ก็ตัดออกไปก่อนค่ะ มาดูกรณีถัดไป กรณีถัดไปเนี่ยก็คือคู่นี้เนาะ สมมุติว่ามีจีโนไทป์เป็น IA I เล็กกับ IB IB ค่ะ กรณีนี้เนี่ย เอาตัวแรกจับคู่กับตัวแรก ก็จะได้เป็น IA IB ตัวแรกกับตัวหลังนะคะ ก็เป็น IA IB ตัวหลังกับตัวแรก เป็น IB I เล็กแล้วก็ตัวหลังกับตัวหลังค่ะ ก็เป็น IB I เล็ก กรณีนี้เนี่ย จะได้ว่ารุ่นลูกนะคะมีจีโนไทป์2แบบ แบบแรกเป็น IAIB ซึ่งก็จะแสดงลักษณะสีม่วงนั่นเองมี2ต้น ส่วนแบบที่2นะคะ เป็น IBI เล็กก็จะแสดงลักษณะสีฟ้า ซึ่งมี2ต้นเช่นเดียวกัน สรุปนะคะรุ่นลูกเนี่ยก็จะมีจีโนไทป์สีม่วงต่อสีฟ้าเป็น1ต่อ1นั่นเอง ซึ่งมันก็ตรงกับที่โจทย์เขาบอกเนาะว่ารุ่นลูกได้สีม่วงต่อสีฟ้าเป็น1ต่อ1สรุปนะคะสมมติฐานของเราเนี่ยก็ใช้ได้กับคู่ผสมที่4เหมือนกันสรุปก็คือ แสดงว่าสมมติฐานของเรา ต้องละเพราะว่าตรงตามตัวอย่างของคู่ผสมที่โจทย์เขาให้มาเลย สรุปก็คือมันจะถูกกำหนดด้วย3อัลลีลนะคะคือ IA IB และ I เล็ก จีโนไทป์เนี่ยที่แสดงลักษณะสีต่างๆก็เป็นตามนี้ที่เราเขียนไว้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วนะว่ามันจะถูกควบคุมด้วย อัลลีล3อัลลีลนะคะแต่ว่าเขามีอีกคำถามหนึ่งคือเขาถามว่าถ้านำต้นสีม่วงนะคะมาผสมกันเนี่ย จะได้ลูกที่มีดอกสีใดในอัตราส่วนเท่ากับเท่าใด เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันค่ะ ผสมระหว่างสีม่วง สีม่วงเนี่ยมี จีโนไทป์เป็น IA IB ได้แบบเดียวใช่ไหมเราจะมา ดูกันเลย ว่ารุ่นลูกจะมีจีโนไทป์ได้กี่แบบนะคะ เราเอาตัวแรกจับคู่กับตัวแรกนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็น IA IA ตัวแรกจับคู่กับตัวหลัง ก็ได้เป็น IA IB ตัวหลังกับตัวแรก ก็เป็น IA IB แล้วก็ตัวหลังกับตัวหลังค่ะ จะได้เป็น IB IB รุ่นลูกนะคะจะมีจีโนไทป์ที่แตกต่างกัน 3 แบบ แบบแรกเป็น IA IA เนี่ยก็จะเป็น สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน 1 ต้น แบบที่ 2 นะคะ IA IB จะแทนลักษณะเป็นสีม่วงซึ่งได้ 2 ต้น และแบบที่ 3 นะคะก็เป็น IB IB ซึ่งเป็นลักษณะสีฟ้า 1 ต้นนั่นเอง สรุปแล้ว ถ้านำต้นที่มีดอกสีม่วงเนี่ยมาผสมกันจะได้รุ่นลูกนะคะ มี สีน้ำเงินต่อสีม่วงต่อสีฟ้าเนี่ยเป็น1ต่อ2ต่อ1นั่นเอง ซึ่งก็ ตรงกับช้อยในข้อ 4 นะคะ น้ำเงินต่อม่วงต่อฟ้าเป็น1ต่อ2ต่อ1 เพราะฉะนั้นสำหรับข้อ 83 จึงตอบช้อยข้อ 4 นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ อาจจะต้องใช้วิธีการคิดยาวนิดนึง ก็คือต้องตั้งสมมติฐานก่อนเนอะว่า ยีนของสีดอกเนี่ยถูกควบคุมด้วยกี่อัลลีลนะคะ ถ้า2อัลลีลเนี่ยมันจะเขียนได้กี่จีโนไทป์แสดงออกเป็นลักษณะได้กี่แบบ แล้วถ้า3อัลลีลล่ะจะเขียนได้กี่จีโนไทป์จะแสดงออกลักษณะตามที่โจทย์เขาให้มาได้ไหม แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าสมมติฐานของเราถูกไหมเนี่ย ก็อาจจะทำการตรวจสอบนะคะด้วยการ ผสมตามคู่ผสมแต่ละคู่ที่โจทย์ให้มา แล้วก็ดูว่า อัตราส่วนของลูกเนี่ยมันเป็นไปได้ตามที่โจทย์เขาบอกมาหรือเปล่า หลังจากนั้นนะคะ ถ้าพบว่าสมมติฐานเราถูกต้องแล้ว เราก็ไปทำคำถามที่2ก็คือนำต้นสีม่วงกับสีม่วงเนี่ยผสมกันเอง แล้วก็คำนวณหาจำนวน อัตราส่วนนะคะของลูกที่ได้ อัตราส่วนดอกสีต่างๆของลูกที่ได้นั่นเอง ก็จะเป็นวิธีการทำในข้อ 83 นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ